สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ พบกันเช่นเคยกับปิยาพระเครื่องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม มีพระเครื่องพระบ้านเก่าๆสวยๆนะคะ รายการที่หนึ่ง เหรียญสตังรูนะคะ มีทองแดงเงินดีบุก ชุดละสองร้อยบาท ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ รายการที่สอง หลวงพ่อทบหน้าฝรั่ง วัดชนแดนนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สาม พระล่วง ลางปืน ลงรักลงชาติ วัดปืนจังหวัดลพบุรีนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สี่ พระปิดตา พังพระการ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่ห้า พระชัยทรงเครื่อง เกศยาวนะคะ เป็นเนื้อสำริดนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่หก พระชัย เนื้อทองแดงเป็นสำริดนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่เจ็ด หลวงปู่ทวด วัดช้างให้ปีสองสี่นะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่แปด หลวงปู่ทวด เนื้อว่าน หลวงพ่อแดงสร้างนะคะ ปีสองสี่ รายการที่เก้า พระปิดตา หลวงพ่อคนนะคะ วัดบางแซะ จังหวัดชุมพร เป็นเนื้อผงใบลานนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบ เหรียญพ่อแก้ว วัดเครือวันนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเอ็ด เหรียญหลวงพ่อโสธร รุ่นสร้างโรงเรียนนะคะ ด้านหลังเป็นพปลปีศูนย์เก้า เนื้ออัลปาก้านะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสอง หลวงปู่ทวด เป็นเนื้อว่านนะคะ พระอาจารย์นอง วัดทรายขาว ปีสองสี่นะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสาม ตะกรุด หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะ ปีสองหนึ่ง สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบสี่ กิ่งฉลองตะเคียนนะคะ สองหน้าเป็นเนื้อผงใบลานนะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบห้า พระขุนแผน เนื้อกระเบื้องเคลือบนะคะ วัดใหญ่ ไร่มงคลจังหวัดอยุธยานะคะ สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบหก เนื้อผงหลวงพ่อปานทรงฤาษีนะคะ วัดบางนมโค สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเจ็ด สาลิกา ด้านหลังมีลูกปัดนะคะ ของครูบากฤษณะนะคะ
ท่านพ่อบ้านแม่บ้านนะครับที่อยู่ด้านหน้าด้านในซ้ายขวาก็ดีครับ มีเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ เก่าแล้วเสียแล้วนะครับ ต้องการจะขาย
สองร้อยบาทนะคะ
เรารับซื้อนะครับแอร์เก่าตู้เย็นเก่าเครื่อง
รายการที่สิบแปด พ่อแก่หน้าผากพลอยนะคะ ครูครูวังนะคะ วัดบ้านเด่น สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบเก้า ท้าวเวสสุวรรณ หลวงพ่อกวย วัดโคสิการามนะคะ ปีหนึ่งสาม สองร้อยบาทนะคะ รายการที่ยี่สิบ พระยอดขุนพล จังหวัดลำพูนนะคะ กุพระนางจามเทวีนะคะ สองร้อยบาทนะคะ สนใจขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ช่องทางการติดต่อ แอดไลน์หรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก ห้า หก เก้า ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะ สวัสดีค่ะ